มาแล้วเสียงแจ๋วแจ๋วประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจ อยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณี
พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ สถานตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะนั้นที่นี่เนี่ยเราจะ พูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงไม่ได้ แต่ว่าปกติแล้วเวลาผมขึ้นพูดปราศัยเนี่ย ผมเนี่ยถ้าเป็นมวยแล้วมันเป็นมวยบู๊ครับพี่น้องครับ เพราะถ้าพี่น้องเมาเลือดเห็นเลือดไปได้เนี่ยก็กรุณาควักยาดมออกมาได้ครับ ที่จำเป็นต้องมาพูดวันนี้เพราะว่า ได้ข่าวว่า ณัฐวุฒิจตุพรพวกนี้กำลังจะไปขึ้นเวทีให้กับพงศพัฒน์ แต่ว่าถ้าณัฐวุฒิจตุพร ไม่ไปขึ้นเวทีของพงศพัฒน์นี่ ผมก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่แหละครับ เพราะว่าผมกับณัฐวุฒิจตุพรกับเจ๋งดอกจิกนี่มันเป็นคู่ปรับกันครับ ถ้าพี่น้องจำได้เนี่ย เวลาขึ้นเวทีจะไม่พูดถึงเจ๋งซะเลยก็ไม่ได้แหละครับ เพราะว่าผมเป็นคนเอาเจ๋งดอกจิกเข้าคุกครับ และจะไม่พูดถึงก่อแก้วพิกุลทองก็ไม่ได้อีกครับ เพราะผมเป็นคนส่งเขาเข้าคุกเหมือนกันครับ อาทิตย์ที่แล้วผมมาจากหาดใหญ่ มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่านหนึ่งนั่งเครื่องบินมา และนั่งติดกับคนคนหนึ่งครับ ก็คือเจ๋งดอกจิก ผมก็เดินไปทักรัฐมนตรี ทักรัฐมนตรีเสร็จปั๊บก็หันไปมองเจ๋งดอกจิกผมก็ว่าเอ๊ะคนนี้ผมคุ้นคุ้นหน้าเนี่ย เจ๋งโกรธเลยครับอาละวาดลั่นทั้งเครื่องบินเลย ไอ้เจ๋งบอกไม่ต้องหรอกผมนี่จำคุณตลอดชีวิตเลยและจำคุณจนตายเลย พี่น้องทั้งหลายครับ ที่จำเป็นต้องมาพูดวันนี้เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนไทยเราเนี่ยก็บอกมี จุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่ลืมง่ายครับ อาจารย์แก้วสรรเคยพูดว่า สังคมไทยเนี่ย เป็นสังคมที่ไม่มีผิดไม่มีถูก วันหนึ่งผิดวันนี้มาทำเป็นถูกก็ได้ วันหนึ่งถูกวันนี้มาทำให้เป็นผิดก็ได้ครับเป็นสังคมที่ไม่มีผิดไม่มีถูก เหตุผลที่สังคมไทยเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับ เพราะเราลืมง่ายกัน เราไม่จำอดีตครับ เพราะนั้นสังคมนี้เราจะสู้นักการเมืองที่สร้างภาพไม่ได้ ใครที่สร้างภาพเก่งบางครั้งคนนั้นก็ชนะไป ผมนี่พอใจหม่อมสุขุมพันธุ์ประโยคหนึ่งครับ ถ้าพี่น้องจำได้ หม่อมสุขุมพันธุ์เป็นคนพูดว่าผมนี่แหละเป็นคนจริงสุขุมพันธุ์เป็นคนจริงไม่สร้างภาพครับ นี่ผมยังไม่ได้พูดพงศพัฒน์สร้างภาพเลยนะครับ แต่ผมยืนยันว่าสุขุมพันธุ์ไม่สร้างภาพ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ถ้าพี่น้องลืมข้อเท็จจริงไปเรื่องหนึ่งวันนี้ผมมาทวนความจำพี่น้อง แต่ผมไม่ทวนความจำพี่น้องไปยาวแล้วครับ ผมจะทวนความจำคนกรุงเทพมหานครไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แค่นั้นแหละครับ เพราะว่าบางครั้งปี ห้าสิบสาม นี่คนกรุงเทพนี่ลืมแล้ว แล้วสุขุมพันธุ์แล้ว แล้วพี่น้องครับและพงศพัฒน์ พรรคเพื่อไทย ประกาศนโยบายประกาศคำขวัญครั้งแรกจำได้ไหมครับพงศพัฒน์พูดว่ายังไง พี่น้องลืมแล้ว พงศพัฒน์พูดว่าคืนรอยยิ้มให้คนกรุงเทพบ้าแล้วครับอย่างนี้ครับ เพราะว่าคุณนั่นแหละ ทำรอยยิ้มของคนกรุงเทพให้หายไป ไม่ต้องคืนให้เขา คุณออกจากวงการไปคุณไปลาออกเสียพวกนี้ไม่ต้องสมัครคนกรุงเทพก็ยิ้มแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนที่มีการยึดราชประสงค์ ตอนที่มีการเผาบ้านเผาเมืองยึดราชประสงค์ ผมแบ่งคนกรุงเทพเมื่อปี ห้าสิบสาม ออกเป็นสามกลุ่ม คนกรุงเทพกลุ่มแรก ต้องพูดตรงไปตรงมาครับเวทีนี้ต้องพูดความจริง คนกรุงเทพกลุ่มแรกเมื่อปี ห้าสิบสาม คือคนที่เอากับเสื้อแดงครับ เสื้อแดงจะยึดจะเผาเอาหมดครับนี่คือคนกรุงเทพที่เป็นเสื้อแดงครับ และวันนี้คนกรุงเทพที่หนุนเสื้อแดง ก็ยังอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ เมื่อปี ห้าสิบสาม คนกรุงเทพกลุ่มที่สองคือคนที่รักกรุงเทพคือคนที่สร้างกรุงเทพคือคนที่ไม่เผากรุงเทพคือพี่น้องทั้งหลายที่นี่ครับและพรรคประชาธิปัตย์ครับ พงศพัฒน์ บอกว่าคืนรอยยิ้มให้กรุงเทพ สุขุมพันธ์บอกว่ารักกรุงเทพสร้างกรุงเทพร่วมกันกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ นี่คือความแตกต่าง สมัครปุ๊บเห็นความแตกต่างแล้ว เราบอกว่าเรานี่รักกรุงเทพเราจะสร้างกรุงเทพ ผมย้อนไปปี ห้าสิบสาม คนกลุ่มแรกของกรุงเทพก็คือคนที่เอากับเสื้อแดงเผาก็เผา คนกลุ่มที่สองคือไม่เอารักกรุงเทพสร้างกรุงเทพไม่เอาการเผากรุงเทพคือพี่น้องทั้งหลายและพรรคประชาธิปัตย์ คนกรุงเทพกลุ่มที่สามเมื่อปีห้าสิบสาม คือคนกรุงเทพที่เป็นข้าราชการที่เป็นทหารที่เป็นตำรวจที่เป็นข้าราชการที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ที่ผมบอกพี่น้องว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะอะไรครับ เพราะเมษาห้าสิบสาม มีคำพิพากษาของศาลแพ่งสี่ฉบับผมไปคัดมาแล้ววันนี้ไม่มีเวลาที่จะอ่านให้พี่น้องฟัง เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาถึงสี่ครั้งครับ ว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงนั้นขัดต่อกฎหมายแล้ว จตุพรไปยื่นคำร้องขอให้ศาลยกเลิกคำสั่งศาลบอกไม่หรอกครับคุณชุมนุมขัดต่อกฎหมายแล้วมีคำพิพากษาสี่ฉบับบอกว่าครั้งนั้นเสื้อแดงทำผิดกฎหมายที่ยึดราชประสงค์และเผากรุงเทพมหานครครับ พี่น้องลืมไปไหมครับ วันที่เขาเผากรุงเทพมหานคร วันที่เขาเผากรุงเทพ ใครเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันที่เขาเริ่มจุดไฟเผากรุงเทพมหานคร โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชื่อว่าพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับ แล้วพงศพัฒน์ ซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันเวลาที่เขาเผากรุงเทพพงศพัฒน์ทำอะไรบ้างผมจะเล่าให้ท่านฟัง เรื่องแรก ที่พงศพัฒน์ทำ พงศพัฒน์ได้พูดตอนที่มีการชุมนุมของคนเสื้อแดง พงศพัฒน์บอกว่า ถ้าคนเสื้อแดงใช้กำลังใช้อาวุธและทำผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะใช้แผนกรกฎห้าสิบสองในการสลายการชุมนุม แต่พี่น้องครับ เมื่อปีห้าสิบสาม ไม่สามารถสลายการชุมนุมหรือขอพื้นที่คืนได้ เพราะตำรวจใหญ่ๆในสมัยนั้นเมื่อปีห้าสิบสามมันกินมะเขือเทศทุกคนครับ กินมะเขือเทศหมดนะครับ เลยต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน พงศพัฒน์บอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะขนคนมาชุมนุมทั่วประเทศเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ตำรวจจะดำเนินการตามแผนกรกฎห้าสิบสามมีมาตรการจากเบาไปหาหนัก และได้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์เท่าที่จำเป็นในการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนี่พงศพัฒน์ออกมาแถลงเมื่อปีห้าสิบสาม แต่พี่น้องครับ หลังจากประชาธิปัตย์ พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว พงศพัฒน์ก็ลาออกจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็เติบโตมาเติบโตมาจนล่าสุดนี่นะครับก่อนที่จะลาออกเนี่ย พงศพัฒน์มีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมจำเป็นต้องพูดถึงนายตำรวจสองคนครับ เพราะว่านายตำรวจสองคนนี้ พงศพัฒน์ ขอ ให้มาเป็นนายเวรของพงศพัฒน์ พี่น้องอยากรู้ไหมว่าพงศพัฒน์ ขอตำรวจคนไหนมาเป็นนายเวร รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คนระดับผู้การ ระดับรองผู้บัญชาการระดับผู้บัญชาการเนี่ยเขามีนายเวรและผู้ช่วยนายเวร พี่น้องครับถ้าประกาศรายชื่อนี่ พี่น้องอาจจะแปลกใจว่าพงศพัฒน์ขอใครมาเป็นนายเวรเมื่อปีห้าสิบสาม เมื่อวันที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสามมันก็ปีเศษๆแล้วครับเอ้ยเมื่อปีห้าสิบห้า วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพงศพัฒน์ขอตำรวจสองคนมาเป็นนายเวรคนแรกชื่อว่า พันตำรวจโท การเทียนแก้วครับ พี่น้องงงอะดิ ผมเลยบอกว่าต้องทวนความจำกัน การเทียนแก้ววันนี้พี่น้องลืมแล้วเป็นใครไม่รู้ การเทียนแก้วเคยเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนครับ จำได้ไหมครับ เมื่อพรรคไทยรักไทยถูกยุบ เขาก็สร้างพรรคใหม่เป็นพรรคพลังประชาชน คนที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนวันนั้นก็คือพันตำรวจโท การเทียนแก้ว และการเทียนแก้วนี้เลยครับเป็นแกนนำของคนเสื้อแดงที่จังหวัดลำปางครับ แล้วไม่สงสัยเลยครับ ว่าเมื่อปีห้าสิบห้า แปดกุมภาพันธ์ห้าสิบห้านี่ ทำไมพงศพัฒน์ ขอเสื้อแดงขอตำรวจเสื้อแดงมาเป็นนายเวรของตัวเอง เขาวางแผนกันหมดแล้ว พี่น้องครับคนที่สอง ที่พงศพัฒน์ขอมาเป็นผู้ช่วยนายเวร เขามีนายเวรแล้วก็มีผู้ช่วยนายเวร นายตำรวจคนที่สอง ที่พงศพัฒน์ขอมาเป็นผู้ช่วยนายเวรเมื่อแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อว่าพันตำรวจโทวทัญญูวัชระพโลไทย งงกันอีกแล้วสิ จำไม่ได้แล้วสิว่าวทัญญูคนนี้เป็นใคร พันตำรวจโทวทัญญูวัชระพโลไทย คือนายตำรวจที่ติดตามทักษิณชินวัตรครับ ครบถ้วนกระบวนความไหมครับ การเทียนแก้ว ขอ การเทียนแก้วเป็นนายเวร วทัญญูอดีตนายตำรวจติดตามทักษิณชินวัตรมาเป็นผู้ช่วยนายเวร แล้ววทัญญูนี่แหละครับ ก่อนที่จะมาเป็นผู้ช่วยนายเวรของพงศพัฒน์นี่ก็เป็นนายตำรวจติดตามยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาก่อนครับ พี่น้องครับ ที่ผมต้องเตือนความจำพี่น้องก็คือ ผมเริ่มต้นบอกพี่น้องว่าเมื่อปีห้าสิบสาม คนกรุงเทพแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือไม่เอากับเสื้อแดงที่เผาบ้านเผาเมือง กลุ่มที่สองคือเอากับเสื้อแดงยังไงก็ชอบเสื้อแดงกลุ่มที่สามคือผู้ที่ต้องรักษากฎหมาย เมื่อเมษายนห้าสิบสาม พงศพัฒน์พงษ์เจริญ บอกว่าตำรวจจะใช้แผนกรกฎห้าสิบสามในการสลายคนเสื้อแดง วันนี้พงศพัฒน์ก่อนลาออกใช้คนเสื้อแดงเป็นนายเวรครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ติดตามกระบวนการก้าวย่างของพงศพัฒน์และคนเสื้อแดง ว่าเขาวางแผนในการทำการเมืองในประเทศนี้อย่างไร ผมเลยเรียนพี่น้องครับ ครั้งนี้ ไม่ใช่การต่อสู้กันระหว่างพงศพัฒน์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร การต่อสู้ครั้งนี้มันเป็นสงครามตัวแทนครับพี่น้องครับ ประชาธิปัตย์และผู้ที่รักษากฎหมายรักความเป็นธรรม เรายืนหลังสุขุมพันธุ์บริพัตรแน่นอนครับเราไม่แตกแถวครับ แต่พี่น้องครับ มีคนบางคนแตกแถวผมเลยบอกว่าผมจำเป็นต้องมาบอกพี่น้อง นี่ถ้าณัฐวุฒิจตุพร ไม่ไปเดินนำหน้าพงศพัฒน์นี่ ผมก็ไม่จำเป็นต้องมาขึ้นเวทีของหม่อมสุขุมพันธุ์หรอกครับ เมื่อแกนนำเสื้อแดงวันนี้ไปจับมือกับพงศพัฒน์ พวกเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงอย่าแตกแถวกันครับ ผมเลยบอกพี่น้องว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าหากจะเห็นว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพัฒน์หล่อไม่เท่าผมก็จำเป็นต้องเลือกครับ ถ้าเห็นว่าสุขุมพันธุ์อายุมากกว่าผมพี่น้องก็ต้องเลือกแหละครับเพราะมันเป็นสงครามตัวแทนครับ ถ้าพี่น้องคิดว่า หม่อมสุขุมพันธุ์วันนี้อาจจะไม่หล่อเหลาเท่าไหร่นัก วันที่สาม เวลาพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์สิบหกนี่ให้พยายามนึกถึงหน้าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไว้ครับ ลืมหน้าสุขุมพันธุ์ไป แล้วให้นึกถึงหน้าของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้ถือเสมือนว่าให้ถือเสมือนว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณอภิรักษ์โกษโยธินลงเบอร์สิบหกครับพี่น้องครับ ผมมาเตือนความจำแค่นี้ครับ ที่จำเป็นต้องเตือนความจำเพราะว่าคนไทยลืมง่าย ผมมาบอกเส้นทางของแกนนำแดงลำปาง มาบอกเส้นทางของนายตำรวจแดงสองคน ที่มาอยู่กับพงศพัฒน์พงษ์เจริญเพื่อมาบอกกับพี่น้องว่าคนเหล่านี้เขาข้ามฟากไปอยู่เสื้อแดงตั้งแต่ปีห้าสิบห้าแล้วโดยเราไม่รู้ตัวเลยครับ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อพี่น้องได้รับทราบความจริงนี้แล้วผมคิดว่าพี่น้องมีดุลพินิจที่จะตัดสินได้ว่าวันที่สามนี้พี่น้องจะเลือกใคร รักกรุงเทพ สร้างกรุงเทพ ไม่ทำลายกรุงเทพเลือกเบอร์สิบหกครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปทุกที่แล้วมา